บอกว่าเป็นแม่ฮักพ่อฮัก FC อุ๋งอิ๋งที่แท้มาเพื่อยอดวิว สวัสดีครับ สวัสดี FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง รัตนพรเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคู่ทุกคนครับ พี่น้องครับ เนื่องด้วยมื้อนี้นะครับ วันนี้นะครับ วันที่ 17 ครับ ผมได้เดินทางนะครับ ไปให้กำลังใจบอสโจครับ ซึ่งแสดงอยู่ตลาดไทยประกันบางพลีครับ ซึ่งอยู่ติดบ้านผม แล้วก็ทีมงานนะครับ แอดออฟ แอดพรนะครับ แล้วที่นี่พวกผมได้เดินทางเข้าไปหลังเวทีนะครับ ได้ซื้อของไปฝากบอสโจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บอสนะครับเนาะ แล้วพวกผมออกมาไลฟ์สดหน้างานนะครับ ให้พ่อแม่ FC ได้เบิ่งกัน แล้วมันมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งพี่น้อง ซึ่งคอมเมนต์นี่มีชื่อชัดเจนนะครับเนาะ แล้วอ้างไปทางแม่ฟ้าพร้อมนะครับเนาะ นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะอ่านคอมเมนต์ให้ฟังครับ ชื่อเพิ่นนะครับ เอาย่อๆ ครับ หน้ายางครับ หน้ายาง PW ไปหาเบิ่งเอาพี่น้อง นั่นแหละ มันบอกว่า บอกเป็นพ่อฮักแม่ฮัก FC ออ ที่แท้ก็มาเพื่อยอดวิว และน่าจะเป็น FC หอพอ แม่ฟ้าไม่เคยทำแบบนี้ มึงฮู้ได้จั่งใด มึงฮู้ได้จั่งใดนะครับเนาะ มาคอมเมนต์จั่งซี้ เพิ่งเติมเน็ตบ่ ไปเบิ่งคลิปหลังๆ ของพวกผมครับ ทำไมครับ พวกผมมาให้กำลังใจพ่อโจ พ่ออีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ผู้พาอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง พาเฮ็ด พาสร้าง พาทำ ผิดด้วยเหรอ ถามหน่อย ผิดด้วยเหรอ คุณหน้ายาง บักหน้ายาง ผิดด้วยเหรอ คุณมาคอมเมนต์แบบนี้ นี่ครับ คือบอสโจครับ ก็คือพ่ออีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง รัตนพร เพชรบ้านแพง ซึ่งมีหลายๆ ประเด็นที่เพิ่นต้องเคลียร์ แล้ววันที่พวกผมมาคือวันที่เคลียร์ประเด็น แล้วพวกผมเดินทางมาให้กำลังใจบอส พ่ออีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ ผู้พาเฮ็ดพาทำพาสร้าง พาอีหล่าดัง ผิดด้วยเหรอ คุณหน้ายาง ห่าแดกดาก โย ปะ เบิ่งแล้ว แล้วไปอ้างบอก เป็น FC หอพอ บ่เคยครับ ไม่เกี่ยวกันครับ ภาพผมก็ชัดเจน เดินทางไปให้กำลังใจบอสครับ เดินทางไปให้กำลังใจบอส แล้วก็วงสองก็แบนสาวน้อย ซึ่งผู้บริหารเป็นบอสโจ เป็นพ่ออีหล่าอุ๋งอิ๋งรัตนพร เพชรบ้านแพง ชัดเจนบ่ครับ นั่นแหละ คุณมาคอมเมนต์แบบนี้ คุณคิดยังไง หรือว่าคุณมาป่วน หรือว่าคุณเป็น FC จริงหรือไม่ คัน FC อีหลี FC หลาย อีหล่าน้องอุ๋งอิ๋งอีหลี เพิ่นบ่ได้มาคอมเมนต์แบบนี้ เพิ่นมีแต่จะส่งกำลังใจให้บอส เพิ่นมีแต่จะสนับสนุนองค์กร องค์กรกับอีหล่าน้องอุ๋งอิ๋งก็ต้องเดินคุยคู่กัน บอสเพิ่นก็บอกชัดเจนแล้ว คือเป็นลูกเพิ่นเนาะครับ เจ้ามาคอมเมนต์จั่งซี้ เจ้าสิเอาอีหยัง เจ้าว่าผู้ข่อยมาเพื่อยอดวิว ไปเบิ่งช่องมุตูแน่ ยอดวิวหลักร้อย โอ้ย ปะโย หมอนี่แหม หน้ายาง PW เกษมมั่งมี มึงสิมีบ่ มึงสิจนบ่ ก็แล้วแต่มึง นั่นแหละพี่น้อง บ่พอใจครับ พวกผมไปให้กำลังใจบอสไหมครับ ผู้พาเฮ็ดพาสร้าง หลายๆ อย่างไหมครับ พออีหล่าน้องอุ๋งอิ๋งไหม จำเป็นด้วยเหรอ ที่มาคอมเมนต์แบบนี้ ไปเติมเน็ตหรือมึงบ่ฮู้ แล้วเอาแม่ฟ้ามาอ้าง บอกว่าแม่ฟ้าไม่เคยทำแบบนี้ แม่ฟ้าเพิ่นสนับสนุนอยู่แล้วนะครับ แม่ฟ้าเพิ่นสนับสนุนบอส บอสก็คือพ่ออีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ แม่ฟ้าเพิ่นฮักอีหล่าน้องอุ๋งอิ๋ง แม่ฟ้าก็ต้องฮักบอส ถูกต้องบ่ครับ นั่นแหละ ฝากไว้ให้คิดนะ เกษมมั่งมี กูว่าไม่มีแน่ คอมเมนต์มาพี่น้อง ผมบอกถืกบ่ คอมเมนต์มาครับ แบนครับ ขึ้นคำว่าสาวน้อยครับ คือผู้บริหารบอสโจ เราต้องสนับสนุนครับ ผมไปให้กำลังใจบอสไหมครับ แล้วบอสมาวันนี้คือมาขึ้นเวที เราเดินทางไปให้กำลังใจบอส มันบ่ผิดหรอกครับ กับพ่ออีหล่าน้องอุ๋งอิ๋งเฮานี่ มันบอกว่าพวกผมไม่ใช่ FC จริง มันไปเบิ่ง มึงไล่ไปเบิ่งคลิป เกษมมั่งมี มึงบ่มีดอก เกษมมั่งทุกข์ มึงไล่ไปเบิ่งคลิป ถ้าอยู่ในบ้านรักฟ้าใส มึงน่าจะรู้จักกู ไอ้เกษมมั่งมี มั่งสุข วุฒิเจริญทรัพย์ครับ นั่นแหละ ฝากไว้ให้คิด สิคอมเมนต์อีหยัง คิดก่อน สมองคิดก่อน บ่แม่นว่ามีแต่ขี้เลื่อย ก่อนจะพูดให้คนอื่น ดูก่อน ดูภาพรวมก่อนนะครับ ฝากไว้ให้คิดครับ นั่นแหละ เว้าหลายบ่ได้ครับ เปลืองน้ำลายกับพวกหมู่นี้ ผมบ่ฮู้ดอกว่ามันอยู่บ้านใด บ่ฮู้ดอกว่ามันเป็น FC หลายอีหลีบ่ คันฮู้ว่า คัน FC หลายอีหลีครับ บ่มีว่าคอมเมนต์แบบนี้ครับ มีแต่คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้บอสครับ เนาะครับ นั่นแหละ โอเคครับพี่น้อง เว้าหลายเปลืองน้ำลายกับพวกไร้สาระ พวกบ่มีสมอง พวกขี้เลื่อย แม่นบ่ เกษมมักทุกข์ เข้าใจบ่ ชัดเจนบ่ โอ้ หมอนี่แหม โย่ สร้างให้กูเว้าให้แท้ กูบ่เคยด่าไผ บ่เคยว่าไผอยู่ เห็นจั่งซี้แล้วขึ้นวือๆ มันหลายๆ อย่าง ถ้าไม่รู้อะไรจริง อย่ามาคอมเมนต์นะครับ ฝากไว้ด้วยนะฮะ เกษมมั่งทุกข์ ผมไม่รู้หรอก แล้วคุณบอกแม่ฟ้าไม่เคยทำแบบนี้ แม่ฟ้ามีแต่ให้กำลังใจบอส แล้วคุณเอาชื่อแม่ฟ้ามาอ้าง ผมไม่รู้ว่าแม่ฟ้ารู้จักคุณหรือเปล่า นั่นแหละ ฝากไว้ให้คิดนะครับ นั่นแหละครับ พี่น้องว่าผมเว้าถืกบ่ เหลือประเด็นอีหยังแน่ หลายๆ อย่าง พี่น้องคอมเมนต์มาครับ คอมเมนต์มาครับ กับคอมเมนต์ที่คนนี่คอมเมนต์มาตอนไลฟ์สดครับ นั่นแหละครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจนะครับ ขอบคุณเอฟซีอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ขอบคุณทุกๆ สิ่งทุกอย่างครับ ฮักอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งจั่งซี้ตลอดไปครับ ฮักแพงกันครับ หัวใจอุ๋งอิ๋งครับ หัวใจเดียวกัน ฮักแพงกันไว้ครับ ท้ายคลิปสุดท้ายนี่ พ่อๆ แม่เอฟซีครับ คอมเมนต์เข้ามาครับ กดฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ช่องวุฒิเจริญทรัพย์ครับ นั่นแหละครับ บ่ต้องบอกหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ คลิปหน้ามีอะไร เดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกครับ กับคอมเมนต์ที่บ่ค่อยดี บ่ค่อยลบๆ ปานนี้ โอเคครับ